สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งน้องหมวย เจ้าอีหยังมาคะน้องหมวย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่หยังล่ะลูกเนี่ย
ดองยม
ป๊าดใส่ผงดองเรียบร้อยแล้วตินี่
ใช้เรียบร้อยแล้ว
เอาดองบักเสียมาให้คุณแม่ ไม่เป็นมันเป็นเข้มขี้มือบ่นี่ <laughs> หมวยเจ้าซิมเบิ่งบ่มันเข้มขี้มือเจ้าบ่
บ่ดอก
พี่น้องเฮ็ดดองบักยมพะนะใส่ผงแล้วแต่ว่าผงมันคือบ่เหลืองเพิ่นว่าอ่าสิบ่จักหน่อยเพิ่นติค่อยสิเหลือง ล้างมือบ่คือเอาขี้มือเจ้าของเลยนั่นน่ะ
ล้างแล้วเนาะ
<laughs> บอกพี่น้อง เอฟ ซี เด้อผู้ใดอยากมาเอา <laughs> มาเอาไปกิน
ผู้ใดอยากมาไปกินเด้อ
ผู้ใดอยากมาเอาไปกินเด้อพี่น้องว่าแต่ตื่นย่างงกๆมากกะทึกอันนี้บักยมมามาหยังบ่ได้มากินข้าว
กินข้าว
เออไปเบิ่งกันน่ะเจ้าได้หยังกินมานี่ โอ้พี่น้องเอ้ยย่างมากะได้บักยมกระปุกหนึ่งอ้าวพะนะว่าเฮ็ดดองบักยมมาฝากว่าซั่นว่า เป็นล้างมือบ่บุแหล้วดองบักยมเล่า <laughs> อีก สองสามมื้อเพิ่นล่ะพี่น้องค่อยสิกินได้เนาะเพราะว่านั่งหัวตาเอาลงกระปุกนะคะ มีหยังกินล่ะคะคุณนาย
ผัดหน่อไม้ฝรั่ง
อืม ผัดหน่อไม้ฝรั่งนะคะโอ้
อ่อมไข่
อ่อมไข่ไม่
ปลาทู
ทูน่าว่าเป็นอ่อมไข่ของน้องฟ้าเดียอัน คั่วไข่ใส่ ใส่ผักชีลาวของน้องฟ้าเดียคุณยายเฮ็ดให้ก่อนไปโรงเรียนนะคะ พี่น้องตื่นขึ้นมากินข้าวแล้วนะคะ อาการดีขึ้นตัวน้องหมวย
ดีขึ้น
เออก็ประคองไปเด้อโอ้กินผัดหน่อไม้ฝรั่งพุ่นหน้าเล่าๆกินของฝรั่งบ่เป็นท่าท่านี่เอาค่อยอ้าไปปากก็ค่อยอ้าไปอืม หิวจัดพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ามื้อนี้เพิ่นตื่นขึ้นมาแล้วกินข้าวกินยาย่าง อ่าออกกำลังกายจักนิดจักหน่อยอ่าขึ้นขี่มันซอยคุณพ่อเด้อมื้อนี้เอาขี้มันออกไปส่งลูกค้าหารายได้พิเศษ หน้าแล้งแล้วบ่มีการมีงานก็ขึ้นเฮ็ดนี่ล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาค่ะมากินข้าวกับน้องหมวยค่ะพี่น้อง ขอกำลังใจน้องหมวยในเด้อจ้าประคับประคองไปซอยกันพี่น้องเอ้ยทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นดอก อ่า บรรยากาศทางนี้หนาวอีกค่ะพี่น้องเอ้ยอุดรหนาวค่ะหนาวบ่น้องหมวย
หนาว
เมื่อคืนเจ้านอนหลับดีบ่
มาหลับดีเลยบ่ตื่นจักเทื่อกินยา
อืมเอากินข้าวยังบ่เอิ้นพี่น้อง เอฟ ซี กินน้ำ
มาเลยเอฟซี
<laughs> ก็เต็มปากยังมีรอยยิ้มค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ยื่นมือมาช่วยนะคะพี่น้องขอบคุณอ่าทุกกำลังใจที่ส่งให้นะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจขอบคุณคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ